อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และและอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนของคุณได้รู้จักเกม New Gundam Breaker กันนะทุก สวัสดี เราก็อยู่ในรายการ Today เกม New Gundam Breaker นะ อารมณ์เหมือนคุณดูกันดั้มอ่ะ ไอพวก Gundam Build Fighter Build Driver อะไรพวกนั้นนะอ่ะอารมณ์แบบเดียวกันเลยนะ หรือง่ายๆคืออารมณ์เหมือนคุณต่อกันพาก็อารมณ์ประมาณนั้น
สำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นอันดับแรกให้เราตั้งชื่อ ใครอยากตั้งชื่ออะไรก็ตามไป
私立が生徒たちは皆が言語や文化の壁を越え、そのガンブレが希望に輝く人、その手から生み出されるガンプラビルダーの物語が今始まる。
君、やっぱりあの頃よく一緒に、あの時は私のこうしてまた会えて嬉しい。そっか、私はさんねん生だから久々に会ったこの感じ、きっとニュータイプよ。ジン、ああ、えっとごめんな。 <laughs> うん、意味がわからない。それじゃあ何か困ったことがあったら相談して。いっけない、ホームルーム始まっちゃう。またね。あ、そうそう、忘れ、私立ガンブレ学園へようこそ。
私がこれからよろしてのと組み立てから残念な、そうそう、この学園のレベルの頑張ってガンプラバトルのさらなる高みを。
はーい。
皆さんお待ちかねの転入生です。自己紹介、仲良くし
マジか。
この学園というわ
ということは
ミッションで彼のパートナーは
わかります。
委員長。
え、あんた知らないの？準備はいいです。
私はいつでも。
それでは早速。
แล้วก็กันดั้มตัวแรกคือ อาร์ เอส เจ็ดสิบแปด นะ
とはいえ、念のため。
ตัว L ก็คือนี่เคลื่อนที่ไปข้างหน้า แต่ถ้าเกิดกด L บวก A ก็นี่พุ่งไปข้างหน้า ตามทิศทางที่เราควบคุมอะนะ A ก็คือจัมป์ถ้าเกิดเรากดแตะครั้งเดียว แต่ถ้าเกิดกด A ค้างก็คือบินขึ้น
移動なんて基本では。
X ก็คือนี่ฟันธรรมดานะ แต่ถ้าเกิดเป็น Y ก็คือเนี่ยพุ่งไป อาร์ ที ก็คือชาร์จยิงได้ หรือจะยิงปกติก็ได้ อ่า แล้วมาเราตีกล่องก็จะอัพเลเวลแล้วเป็นการเปิดใช้ skill ที่อยู่ตรงแถบมุมเรานะ
攻撃は最大のボッタ。
และหากเราเลเวลถึงก็จะมี skill ที่เราใช้ได้ ปรากฏตามเนี่ย อยู่แถบมุม ตรงทางขวามือคุณอ่ะ ก็จะมีบอกอยู่ ถ้าเกิดใช้ได้ก็จะมีตัวคีย์ลัดในการใช้ขึ้นมานะ มันก็จะมีคีย์ลัดตามนี้เลย อืม นอกจากนี้พอคุณเก็บชิ้นส่วนกันพลาคุณสามารถเลือกจะเอามาสวมได้ทันทีหรือไปเก็บไว้ในกล่อง กันได้ แล้วแต่ตามใจชอบนะ ใครอยากใส่ก็ใส่เลย ส่วนวิธีการใส่ง่ายนิดเดียวนะ เห็นตรงกรอบนี่ป่ะ ตรงกรอบนั่นแหละ มันจะมีชิ้นส่วนที่เราเก็บขึ้นมาแล้วนั้นเราก็นี่ กดเลือก แล้วมันก็จะแสดงว่าเนี่ยชิ้นส่วนเนี่ยมี skill อะไร แล้วก็เป็นส่วนไหนของกันพลา อย่างอันนี้ผมเก็บได้เป็นส่วนหัวก็นี่เลย แล้วก็กดสัญลักษณ์ขึ้นตรงปุ่ม
敵勢力が
สามเหลี่ยมอ่ะ
もうせ
ก็จะเป็นการใช้ทันทีนะสำหรับคนใช้จอย
敵それ
แต่คีย์บอร์ดอันนี้ก็ผมก็ไม่รู้นะ ใครรู้ก็บอกกันได้
よりどりみどりだわ。このクエスト、
อืม
あなたならどう動く？
ในเกมนี้ก็มีแกนดั้มหลากหลายให้คุณได้เลือกใช้ ได้เลือก เอามาประกอบในการสร้างกันพลาของตัวเองได้
まだ足りない。もっと奪わせてちょうだい。
ใครชอบสาย builder อะไรก็มากันได้ก็เป็นเกมหนึ่งที่สนุก
さあ、行きましょう。
เพลิดเพลินดี
この場を支配するのは私たちよ。
ไม่ต้องใช้จินตนาการให้เยอะวุ่นวายใช้แค่แบบว่า ในการดีไซน์กันพลาที่คุณต้องการแค่นั้นแหละ ส่วนเกมนี้ก็จะยากตรงนิดนึงตรงที่ว่าเราต้องอัพ skill เพื่อปลดล็อกในการใช้ skill ต่างๆ จากชิ้นส่วนของกันพลาที่มันให้เรามา นี่จะหนีไปไหน หนีไปไหน อ้าว โดนกล่องซะงั้น หนีไปไหน อืม เราก็ต้องทำลายกล่อง
まだ足りない。
ให้เพื่อนแม่งเคลียร์ไป
もっと奪わせてちょうだい。クエスト開始ね。
นี่ก็เป็นแกนดั้มตัวแรกของรุ่นเลยนะ
どこから潰そうかしら。
อาร์ เอ็กซ์ Space อะ เป็นแกนดั้มแรกๆที่โผล่มาใน ซีรีส์เรียกว่าเป็นต้นกำเนิดของแกนดั้มเลยก็ได้นะ
まだ足りないわ。もっと奪わせてちょうだい。
แล้วก็กด L ไอ้กด อาร์ หนึ่ง ก็เป็นการใช้โล่กันนะ เอ้ย โดยโล่ก็จะมี นะ มีทั้งโล่ที่แบบใช้โจมตียิงบีมได้กับ
もちろん。
นั่นแหละ ยิงไม่ได้ แล้วแต่ความสามารถของโล่อะ มันไม่เหมือนกัน แล้วถ้าเกิดเรากดตัว อาร์ สาม อ่ะ ก็จะเป็นการล็อกเป้านะ เฮ้ย เฮ้ย
やるじゃない。もちろん。そんな攻撃無駄無駄。もっともっと楽しませて。
เฮ้ย นี่เลย
もちろん。
เราก็จะเอานี่เจ้าชิ้นส่วนนี่ครับกล่อง เราก็สามารถเอาชิ้นส่วนที่เก็บมาใส่ในกล่องได้ แล้วพอจบเกมก็จะเอาของจากในกล่องเข้าในสต็อกกระเป๋าเรานะ ส่วนของอันไหนที่มันมีซ้ำมันก็จะตัดออกให้อัตโนมัติ มันจะเอาพวกของใหม่ๆเข้าอย่างเดียว ก็นะ ใครได้ของซ้ำก็ถือว่าซวยไป
味わってちょうだい。
ใครได้ของใหม่ก็ดีไปนั่นแหละ
見えているわ。
อืม นี่อะไร
壊されたいのは誰か
คุณก็เอาพวกนี้ไปแต่งกันพาได้ตามใจชอบ ก็จะมีพวก skill บอกต่างๆ
そこまで。二人ともコーラさんも楽しそうでしたし。
ビルダーパーツのせ、それにしても二人と委員長。
くっそー、僕もパ
みんなそういう、もちろん生徒。
俺どの僕の超海
それなら私のクシャトリアだ。不思議そう。ガンプラバト、その理由きっとすぐにわかりますわ。
สาวในเรื่องนี้ก็แบบว่ามีแต่คนแบบน่ารักนะทุกคน <laughs> อยู่ในทีมอะไรตัวอะไรกันมุ้ย